ความสำคัญของการสรรหาทรัพยากรมนุษย์ ทรัพยากรมนุษย์หมายถึง กระบวนการในการค้นหา ตลอดจนคัดเลือกบุคคลที่มีความรู้ ความสามารถ และมีทักษะที่เหมาะสมเพื่อเข้ามาปฏิบัติงานในตำแหน่ง
ไอ้เหี้ยริวลงแรงก่อนดีกว่า
งานตามที่องค์กรต้องการ ในทางตรงกันข้ามบริษัทไหน
เออไม่ได้ริวเลย เออเล่นไม่ได้ไอ้เหี้ยริวเพิ่งรู้กี้เองไอ้เหี้ยแรงแรกอ่ะ
ที่ไม่ให้ความสำคัญตรงนี้ก็จะทำให้บุคคลที่ไม่มีความสามารถและไม่มีประสิทธิภาพ ทำให้เกิดผลเสียกับงาน
ไอ้เหี้ยได้ดับละ
และทำให้บริษัทต่ำแย่ลงได้เช่นกัน
กดเลย
การสรรหาบุคลากรที่ดีนั้นจึงต้องมีการวางแผนให้เป็นระบบ ตลอดจนมีการใส่ใจรายละเอียดในทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้บุคลากรที่ดีและ
เยอะยังอ่ะ
ประสิทธิภาพมาร่วมงานกับบริษัท
ขาดภาพตัวกระสุนไม่หมดเหรอวะ
สาเหตุที่ต้องสรรหาบุคลากรนะครับ ก็จะมี 1 ตำแหน่งเดิมว่างลง ก็คือบุคลากรที่มีปฏิบัติหน้าที่เดิมลาออก หรือว่าถูกให้ออกนะครับ 2. เลื่อนหรือโยกย้ายตำแหน่ง บุคลากรได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หมุนเวียนตำแหน่ง และโยกย้ายหน่วยงาน 3. เพิ่มเติมตำแหน่งใหม่ องค์กรต้องการตำแหน่งใหม่ขยายแผนกหรือหน่วยงานใหม่ๆ 4. ตั้งองค์กรใหม่ นอกจากจะสรรหาบุคลากรแล้ว ให้กับองค์กรแล้ว ยังต้องวางแผนเรื่องต่างๆ ตั้งแต่โครงสร้างของการบริการทั้งหมด ประเภทของการสรรหาบุคลากรนะครับ ก็จะมี การสรรหาบุคลากรภายในองค์กร ก็คือแหล่งทรัพยากรบุคคลอันดับแรกสุดที่เป็นตัวเลือกให้ฝ่าย HR ก็คือสามารถเริ่มสรรหาได้ก่อนก็คือพนักงานภายในองค์กรนั่นเอง ซึ่งกระบวนการทั้งมีข้อดีและข้อเสียดังนี้ ข้อดีก็จะมี ประหยัด และรวดเร็วไม่ต้องเสียงบในการประกาศรับสมัครงานมาก 2. ไม่เสียเวลาไม่ต้องถ่ายทอดงานมาก ไม่ต้องเรียนรู้งานนาน ไม่มีปัญหาเมื่อเรียนรู้องค์กร ข้อเสียนะครับ
ไม่ที่มันได้เยอะเพราะว่านี่
ก็จะ ไม่ได้คนใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ ศักยภาพใหม่ๆเข้ามาทำงาน
เล่นแค่สามตาแล้วมันแบบเหมือนเทียบแรงอะว่าแรงระดับไหนอะ
การสรรหา บุคลากรภายนอกองค์กรนะครับ
ไม่เคยเล่นไปแล้วเล่นไปแล้วตาไง ไม่มันขึ้นเมื่อวาน
ข้อดีก็จะมี ได้คนใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ เข้ามาทำงานด้วย อาจทำให้องค์กรเกิดการปรับตัว หรืออุดรอยรั่วของข้อบกพร่องต่างๆ ภายในองค์กรได้ครับ ข้อเสียนะครับ ก็จะมี อาจเปลืองงบประมาณในการประกาศสรรหาพนักงานใหม่ๆ รวมถึงใช้เวลานานในกระบวนการสรรหา ขั้นตอนในการสรรหาบุคลากรนะครับ 1 ก็ การวางแผนการสรรหาและการคัดเลือก
ไม่ถนัดเลยเหรอ
ฝ่าย HR จะต้องเริ่มด้วยการสำรวจและวางแผนทุกขั้นตอน เพื่อกำหนด เป็นแผนกการทำงาน ตลอดจนเช็คการทำงาน ที่ต้องเริ่มงานให้ชัดเจนเพื่อกำหนดระยะเวลาในการสรรหาและการวางแผนให้ทันด้วยครับ
ตาแรกของตอนนั้นได้100 กว่า
2. การกำหนดคุณลักษณะของงาน
แต่ถ้าเล่นปกติขึ้นเทียร์ 50ถ้าเป็นแรงเข้ามา
ฝ่าย HR ควรทำการเปลี่ยนแปลงลักษณะของงานตลอดจนคุณสมบัติของพนักงานในตำแหน่งนั้นๆ
แต่ว่าสูงมันต้องขึ้นเยอะ
ให้อัปเดตอยู่เสมอ
กูเล่นยันรีเกมนะเว้ยแรงสุดท้ายอ่ะ
3. สื่อสารเพื่อสรรหานะครับ สื่อสารเพื่อสรรหาก็คือเช่นการติดใบประกาศป้ายประกาศภายในองค์กร
กูยังตกใจเลยยันแม่
ประกาศบริษัทจัดหางาน ประกาศในโซเชียลต่างๆ 4. นะครับ การคัดเลือก
แล้วกูเข้าไปเก็บบอลมันโดยฝักตกอีก
อย่างคัดสรรนะครับ การคัดเลือกอย่างคัดสรรก็คือ
2-0 1-0
ขั้นตอนสำคัญนะครับที่จะต้องทำการคัดเลือกพนักงาน ฝ่าย HR จะต้องทำการคัดสรรอย่างถี่ถ้วนในทุกมิติเพื่อที่จะให้พนักงานที่มีคุณภาพมากที่สุด
แต่นูนเยสแบบเข้ามือจัดอะเป็นเข้ามือจัดเลย รอแต่ม่วง มาเทมา
5 นะครับ เซ็นสัญญาจ้างงานกระบวนการสุดท้ายก็คือเซ็นสัญญาจ้างงาน
แล้วเจอโกงแค่สามตัวครึ่งเม็ดแดงให้กูเลย
คือการเจรจารายละเอียดและ
ไม่ใช่แบบ
การจ้างงานตั้งแต่อัตรา
สามตัวเอาหนึ่งตัวกูตีขึ้นม่วงแล้วอีกสองตัวตีขึ้นแดง
เงินเดือน สวัสดิการ ไปจนถึงข้อกำหนดต่างๆให้ชัดเจน
แล้วกดตัวละทีด้วยไอ้สัตว์
การวางแผนเรื่องบุคลากรเพื่ออนาคตนะครับ การวางแผนในอนาคตเป็นสิ่งสำคัญ ฝ่าย HR ที่มีประสิทธิภาพนั้นจะคาดการณ์ล่วงหน้าเสมอ
เดี๋ยวมึงเอามามึงเอามา
อย่างกรณีที่มีองค์กรมีแนวโน้มที่จะเติบโต ฝ่าย HR จะคาดการณ์ว่าต้องการตำแหน่งอะไร เพิ่มบ้างในอนาคต หรือเตรียมเทรนงานกับตำแหน่งปัจจุบันเพื่อรองรับการเติบโต ในทางตรงกันข้ามนะครับ หากธุรกิจต่ำแย่ลงฝ่าย HR ก็สามารถวิเคราะห์ลดจำนวนพนักงานตัดแต่งตำนาน ขอโทษครับ ตัดตำแหน่งที่ไม่จำเป็นออกไปได้เช่นกัน หลักเกณฑ์ในการคัดเลือกพนักงานนะครับ 1. ความรู้ 2. ประสบการณ์ 3. เกรดเฉลี่ยหรือผลการศึกษา 4. สถาบันการศึกษา 5. ความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบ 6. ลักษณะบุคลิกภาพ 7. มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี วิธีการอื่นที่ใช้ทดแทนในการสรรหานะครับ ก็จะมี 1. การทำงานล่วงเวลา เมื่อหน่วยงานมีปริมาณงานมากขึ้นในบางเวลา วิธีการแก้ปัญหาที่นิยมใช้กันมากที่สุดก็คือการทำ OT หรือว่าทำงานล่วงเวลานะครับ 2. การจ้างงานชั่วคราว ผลกระทบของนโยบาย การลดขนาดของหน่วยงานและการขาดแคลนแรงงานทำให้มีสำนักงานจัดหาพนักงานเหลือชั่วคราว องค์กรขนาดใหญ่จะเลือกใช้วิธีนี้เมื่อรับ งานโครงการพิเศษที่ใช้เวลาปฏิบัติระยะสั้น ปัจจุบันพบว่ามีการจ้างพนักงานชั่วคราว จากสำนักบริการแทนตำแหน่งที่เคยจ้างพนักงานมากขึ้น ซึ่งข้อดีของการจ้างพนักงานมีดังนี้ 1. เสียค่าจ้างต่ำกว่าการจ้างพนักงานถาวร 2. สามารถหาแรงงานที่มีทักษะและประสบการณ์จากสำนักบริการได้ง่าย 3. องค์การไม่ต้องให้ผลประโยชน์เกื้อกูล การฝึกอบรมหรือค่าตอบแทนอื่นๆ หัวข้อต่อไปนะครับ การขอเช่าพนักงาน การขอเช่าพนักงานเป็นการจ้างแรงงานของบริษัทให้เช่าพนักงานเพื่อให้ ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่ต้องการพนักงานซึ่งมีทักษะและความสามารถเฉพาะด้าน โดยมีการทำสัญญาว่าจ้างกับบริษัทให้เช่าพนักงาน 4 นะครับ การใช้ผู้รับเหมา การใช้ผู้รับเหมา เป็นหน่วยงานนอกองค์กรที่มีความเชี่ยวชาญในการผลิตสินค้า หรือบริการในด้านต่างๆ รับช่วงงาน ไปทำต่อจนเสร็จสมบูรณ์ อาจเป็นการทำงานในสถานที่หรือนอกสถานที่ก็ได้ 5. การใช้ผู้รับเหมาอิสระ การใช้ผู้รับเหมาอิสระเป็นการจ้างบุคคลไปปฏิบัติงานที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ให้กับองค์กรการ โดยไม่คำนึงถึงสถานที่ปฏิบัติงาน บางที่จะเรียกว่าผู้รับเหมาอิสระ หรือว่าที่ปรึกษานะครับ
เรื่องของนี้โทษนะหนูไม่น้ำ
เครื่องมือในการคัดเลือกบุคลากรนะครับ
ไปเที่ยวไหน
กระบวนการคัดเลือกบุคลากรซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการโอกาสสร้างคุณภาพสำหรับองค์กร
ไปเที่ยวนู่นนี่ ไป
ที่จะได้คนดีมาประสบการณ์
เอว
ประกอบด้วยหลายขั้นตอน เริ่มตั้งแต่ การต้อนรับผู้รับสมัครจนกระทั่งจนถึงการตัดสินใจจ้างงานนะครับ
ขับมอเตอร์ไซค์ไป
วัตถุประสงค์ของการคัดเลือกบุคลากร ก็คือ
อย่าเกิน 103
เพื่อตัดสินใจว่าองค์กรควรจะจ้างผู้สมัครคนใดในจำนวนหลายๆคน ให้เข้าทำงานกับองค์กร โดยคาดหวังว่าผู้สมัครที่จะได้รับคัดเลือกนั้นจะต้องเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติและคุณลักษณะเหมาะสมกับงาน สามารถปฏิบัติงานได้ดีกว่าบุคคลที่องค์กรปฏิเสธ เงื่อนไขความสำเร็จในการคัดเลือก ประการหนึ่งขึ้นอยู่กับเครื่องมือในการเลือก กล่าวคือ ถ้าเครื่องมือในการคัดเลือกได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสม มีความเชื่อมั่นและมีความเที่ยงตรง วัตถุประสงค์ของการคัดเลือกก็จะบรรลุเป้าหมายตามที่ต้องการ
ตัวมันเปิดออกแม่ พ่อโทรมาก่อน
กล่าวโดยสรุปนะครับ ก็คือบุคคลที่มีประสิทธิภาพ จะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพขึ้น ทำให้บริษัทก้าวหน้าขึ้น ฝ่ายที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการ จะหาคนที่มีประสิทธิภาพเข้ามาทำงานก็คือฝ่ายทรัพยากรมนุษย์หรือฝ่าย HR นั่นเองนะครับ และการสรรหา บุคลากรที่มีเหมาะสม ฝ่าย HR ก็จำเป็นต้องศึกษาวางแผนตลอดจนมีกลยุทธ์ในการ สรรหาบุคลากรที่ดีนะครับ รวมถึงการสื่อสารและเจรจาเพื่อให้เกิดแรงจูงใจที่ดี ที่ทำให้ผู้สมัครอยากมาร่วมงานกับบริษัทของคุณนั่นเอง ขอจบเพียงแต่ไว้เท่านี้นะครับ กับผมนายอิทธิเลี้ยงโชควรรณสุข บ๊ายบายครับ